สวัสดีครับพบกับครูปออีกแล้วนะครับในช่อง SMS Music นะครับวันนี้จะมาสอนเพลงหนึ่งนะครับที่สำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะเริ่มเล่นได้พอเราเริ่มจากฝึกจากเพลงช้าๆเริ่มอยากฝึกเพลงที่ เร็วขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ก็จะอยู่ในเพลงของวง Paradox นะครับชื่อเพลงว่า Sexy นะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ D นะครับแต่ว่ามีคอร์ดอยู่แค่3คอร์ดเองนะครับซึ่งผมว่าเล่นกันได้อยู่แล้วแหละมีคอร์ด D นะครับที่ใช้ E minor นะครับแล้วก็ G แล้วก็ทั้งเพลงของ Paradox นะครับเพลงนี้เนี่ยก็คือเป็นคอร์ดวนนะครับเป็นใช้แค่3คอร์ดนี้นะครับแต่ว่าจะมีการเล่นคอร์ด D 2 ห้องนะครับแล้วก็คอร์ด E minor นะครับแล้วก็คอร์ด G แค่นี้นะครับแล้วก็วนเหมือนเดิมนะครับซึ่งเพลงแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าแต่งยากนะครับแต่งให้มันออกมาเพราะเนี่ยยากมากแต่เวลามาฝึกเล่นเนี่ยก็จะง่ายนะครับผม ทีนี้มาดูในลูกเล่นนะครับเพลงนี้ค่อนข้างเร็ว metronome เนี่ยจะอยู่ที่125อย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เราฝึกเปลี่ยนก่อนก็ได้นะครับเราเลื่อนไปที่100ก่อนก็ได้เราฝึกเปลี่ยนอย่างนี้ก่อนนะครับone two three four นะครับ2 3 4 D ห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ E minor แล้วก็ G แล้วก็วนเหมือนเดิมนะครับ D ห้องหนึ่งนะครับ คอร์ดมีแค่นี้นะครับ เพลงนี้แล้วก็เราก็เริ่มใส่ pattern ไปก็ได้นะครับอันนี้ในความเร็วแค่100นะครับ pattern ก็ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับลง pattern นี้นะครับลองดูพร้อมกันนะครับone two three four ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นขึ้น ก็วนอยู่แค่นี้นะครับทั้งเพลงเลยนะครับเนี่ยครับมีแค่นี้ในการดีดนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเนี่ยทั้งเพลงเราก็เริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นไปนะครับเพราะว่าความเร็วเพลงจริงๆเนี่ยจะอยู่น่าจะประมาณ125นะครับ ค่อยๆเพิ่มนะครับอันนี้ของครูเป่าฝึกมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ pattern เข้าไปนะครับ one two three four ก็เป็น pattern นี้นะครับใช้ได้ทั้งเพลงเลยนะครับ นะครับก็เนี่ยดูเธอออกจะ Sexy ยามที่ ยามเธอสายเอวเดี๋ยวเราจะเล่นกับเพลงนะครับใน part ที่2เนาะก็จะมี2 part นะครับ part ที่1เนี่ยก็จะพยายามพูดถึงวิธีการเล่นวิธีการฝึกนะครับทีนี้มี trick อีกนิดนึงนะครับพอเราเริ่มเล่นได้อย่างนี้ละทั้งเพลงละมันจะมีท่อน intro นะครับที่เหมือนเราเล่นโซโล่ไปด้วยได้นะครับแต่เราจะต้องฝึกเจ้าคอร์ด D ตัวนี้นะครับมีการใช้ D sus 2นะครับก็คือปล่อยนิ้วนางนะครับปล่อยนิ้วกลางนะครับขอโทษที ปล่อยนิ้วกลางนะครับกับเพิ่มนิ้วก้อยเข้ามานะครับถ้าเพิ่มนิ้วก้อยนี่จะเป็น sus 4นะครับทีนี้เนี่ยไอตัวโซโล่ของมันนะครับถ้าเราร้องเพลงนี้ได้เนี่ยมันจะตามเนื้อเพลงเลยนะครับก็คือว่าเราก็ดีดตามเลยนะครับที่บอกว่าดูเธอออกเนี่ยตรงเนี้ยดูเธอออกตรงนี้นะครับก็ปล่อยนิ้วกลาง ดูเธอออกจะ ออกจะนะครับก็กลับมาจับดีเหมือนเดิมนะครับดูเธอออกจะแล้วก็ Sexy ตรงนี้นะครับก็จะใช้ sus 4ตรงนี้นะครับดูเธอออกจะ Sexy ยามที่ ตามคำเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับลองดูนะครับช้าๆนะ ตรงนี้ดูเธอนะครับไอท่อนโซโล่ของมันตอน intro ครับเหมือนกันนะครับที่มันเล่นเร็วๆแบบนี้ ทีนี้ช้าๆนะครับช้าๆอันนี้ให้ดูก่อนว่าถ้าไปฝึกเล่นเร็วๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับช้าๆก็นะครับเหมือนกับร้องตามเนื้อเพลงนะครับ ดูเธอ ออกตรงนี้นะครับปล่อยนิ้วกลาง แล้วก็จะ Sexy นะ Sexy ยามที่นะครับก็จะวนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราได้แล้วก็ดีดลงอย่างเดียวนะครับทีนี้มันไม่ต้องนับอะไรนะครับพยายามดีดตามคำนะครับ เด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  นะครับนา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  แล้วก็พอเข้า E minor นะครับก็ pattern เหมือนเดิม นานานา หรือจะดีดขึ้นลงขึ้นลงก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าดีดลงอย่างเดียวเนี่ยมันได้ feel มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะงงอยู่เอ๊ะมันขึ้นหรือลงขึ้นหรือลงนะครับทีนี้ดีดลงอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ดีปกติก่อน2ครั้งนะครับดูเธอแล้วก็ D sus 2นะครับ ออกกลับมาดีปกตินะครับ แล้วก็ Sexy นี่ D sus 4นะครับ สลับกันอย่างละ1 1 1หมดเลยนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นตัวหนังสือหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้ให้ลองไปฝึกดูนะครับตามที่ทำให้ดูในวิดีโอเนาะเดี๋ยว part ที่2นะครับจะไปเล่นกับเพลงให้ดูนะครับก็ยังไงฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวอย่าลืมดู part ที่2นะฝึก part ที่1ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันในคลิปหน้านะครับ